นั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างเงี้ยมันคือการเปลี่ยนเป้าอลิสมันคือการเปลี่ยนเป้าคือในกรณีที่เขานั่งอย่างเงี้ยเราก็จะตีเขาโดน
ในกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรครับ
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งหลบหน่อย ดูเราลองสังเกตตัวพี่ดีๆนะตัวพี่จะสไลด์ไปหาเราแล้วเปลี่ยนเป้าไปหาเขา
อุ้ย
เนี่ยคือการบูท
ยังไงอะ
เข้าใจปะ น้องเอ๋ยปะวะใช่ปะ
มากันหมดเลย
ใช่มาก
เมื่อหมดเลยเหรอ เรานั่งท่านี้เลยเหรอ
<laughs>
Microphone activated. Microphone muted.
พี่เบนเล่
ครับ
เล่นขวานเล่นยังไงให้เก่งคะ
เล่นอย่างไร
บอกเทคนิคหนูสักสามข้อได้ไหม
ที่หนูสามข้อนั่นข้อแรกหนูต้องบูทเป็นก่อน
บูทเป็นบูทคือยังไงอะ
บูทคือการเปลี่ยนเป้าครับ บูทคือการเปลี่ยนเป้าจะบอกกันดีวะ เออ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันในเซิร์ฟนั่นแล้วเดี๋ยวสอนแล้วกัน น้องเอ๋ยขึ้นปืนแล้วยัง
มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
พักออกมาไม่พักเลย
เท่เท่ เหมือนกันหมดเลยเหรอ
น่าจะใช่ พี่บิลลี่ขึ้นมีดดีไหม คือปกติเราต้องมีอะไรบ้างอาวุธอะถ้ามีไม้แล้วอะ
มันก็แล้วแต่เรานะว่าเราอยากเล่นอะไรอ่ะ มันอะไรเรื่องอาวุธไม่อยากไม่
แบบ
อ้าว พี่แป๊กกระเป๋าอะไรเดี๋ยวผมสั่งข้าวแป๊บ
ว่าไง ไหนเข้าไหนเข้าวันเนี้ยไหนเข้าวันเนี้ย
นี่ไงเพิ่งเข้าเมืองเพิ่งเข้าเมือง
อ๋อโอเค
พี่แป๊กกระเป๋าอะไรครับ
เหม่อมั้ง จะมาดูปืนเนี่ย
พี่แปดมา
ไม่รู้ขึ้นยังขึ้นแล้วใช่ปะดูหน้า
สั่งเลยละกัน
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โคตรแพงเลยปืน8 ล้าน
แพงมันไม่ใช่ใครจะถือก็ได้ไง
พี่บิลลี่อูไม่เข้าป่า
มึงอย่ามาพูดเลยควายเดี๋ยวกูจะถีบหน้ามึงให้ด้วยเดี๋ยวก่อน เมื่อคืนกูไม่เห็นมึงนะกูรู้แค่นี้หนึ่งวันแล้วนะกู1-0แล้วมึงกับกูอะแล้วนะ
เห็นได้ไงก็ผมไม่ได้เข้า
ก็ใช่ไงก็กูเห็นมึงไม่เข้าไง
ฮัลโหล
แล้วเมื่อวานกูจะเรียกเอาตอนประเทศแตกกูงัดบ้านอยู่จะเอากุญแจคืนก็ไม่อยู่นะ
อันไหนวะ
ตี 3มั้ง
อ๋อเออผมจะถามอันนี้ด้วย มันมีพวกเลสโตทักมาบอกว่าพี่บอกให้มาสอนใช่ปะ
ว่า ใช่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 ครับเฉพาะนักแข่งนะ
เออแล้วพี่ก็ไม่บอกผมสักคนนะ
บอกก็เมื่อวานกูบอกมึงไปแล้วมึงไม่อยู่ไอ้ควายมึงอ่านแชทบ้างไหมเชสอ่ะ
เหรอพี่ทักมาเหรอ
เออเมื่อวานจะเอากุญแจคืนมึงก็ไม่อยู่ แต่ไม่ไอคนที่เบอร์สองจองสองเขาเอามาคืนแล้ว เฮ้ย ขอบคุณพี่วายครับ1,900ดวงขอโทษด้วยเพิ่งเห็น ไอ้ช่า
ที่
ขอบคุณพี่วายครับ1,900ดวงครับ ว่าไง นี่จะให้ดูไอ้สวิตตี้มานี่หน่อยดิสวิตตี้มึงปั๊ม AED ใส่พี่หน่อย
เรื่องเสกอีดี
เออไอ้นี่ไอ้อลิสอยู่เฉยๆไอ้ มอสปั๊ม AED ใส่พี่หน่อย
แป๊บนึงเสกอยู่
นี่อยู่
ร่วมโชว์ของกันเนี่ย
อยู่ยืนเฉยๆอยู่ยืนเฉย
โอเคค่ะ
ๆไหนเขาดูปืนหน่อยดิเขาดูปืนหน่อยดิ
แป๊บหนึ่งกินข้าวก่อนครับ ทำไมกระสุนมันทำแพงจังอะ
ใช่ปั๊มเลยแพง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 นี่ดูถอยไปหน่อยดูถอยไปหน่อย เออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละปั๊มเลย การ boost คือการเปลี่ยนเป้า ปั๊มดิ
ปั๊มแล้ว
ไหนปั๊มแล้วมึงอะ
AED เนี่ย
ไหนไม่เห็นท่าเลย
ทำไมไม่ได้ทำไมปั๊มไม่ได้
แล้วมีคนตายเปล่า
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ปั๊มไม่ได้
เอางี้มึงทำท่าปั๊มก็ได้มึงทำท่าปั๊มเป็นไหม
ไม่เป็น
อ่า
ท่าไหนวะ
เออ
เพิ่งกินข้าว
เนี่ยทำไมมึงยังปั๊มไม่ได้กูปั๊มได้เนี่ย
ปิดก้อนโหมดกันดิ
เออ
เกี่ยวเหรอ
ลองดู
เนี่ยปั๊มไม่ได้กดปั๊มอยู่เนี่ย
ไม่มึงต้องมายืนข้างๆกูปะ
เนี่ยข้างพี่ไม่พออีกเหรอ เนี่ยไม่ได้
เชฟผม
ต้องแบบละเอียดด้วยนะพี่บิลลี่
โอ้อยากจะปั๊มให้แทนนะ
ไม่ได้
แต่เพิ่งแดกข้าวไปเลย
ถ้าปั๊มเหรอ
เออ
ถ้าปั๊มท่าอะไรวะ
ท่าปั๊มก็ได้ medical ปะ ท่าสามท่าสี่จำไม่ได้ ขอบคุณพี่บายนะครับ1,900ดาวขอบคุณครับขอบคุณพี่บายด้วยนะครับคุณเห็นขอโทษด้วยครับพี่ ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่บายขอบคุณครับขอโทษทีเมื่อกี้ทำนั่นทำนี่อยู่ อะไร
มันช่างนี่หว่ามึนกันแล้ว
อ่ะท่านี้ก็ได้นั่งนั่งเมื่อกี้นั่งอย่างเงี้ยมันคือการเปลี่ยนเป้าอลิส มันคือการเปลี่ยนเป้าคือในกรณีที่เขานั่งอย่างเงี้ยเราก็จะตีเขาโดน
ในกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
แล้วหนึ่งแล้วหนึ่งหลบหน่อย ดูลองสังเกตตัวพี่ดีๆนะตัวพี่จะสไลด์ไปหาเราแล้วเปลี่ยนเป้าไปหาเขา
อุ้ย
เนี่ยคือการ boost
ยังไงอะ
เข้าใจปะ
ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไว้ไป boxing ก็เดี๋ยวสอนแล้วกัน พี่โกอยู่ได้ไม่อยากสอนตอนโก
ได้ครับ
ใจเพราะว่าอย่างไม้อะมันนานๆ boost ทีแต่ว่าพวกมาเชพวกขวานอะต้องใช้ boost เฮ้ยโอเค เท่ว่ะ
อย่างเฟี้ยวครับ
เท่ว่ะ
อ๋อ
มีปืนแต่ยิงให้เป็นก็ไม่ต้องมี
เฮ้ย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 ดวลได้นะหนุ่ม
โอ้
สอนได้ boost เขารู้กันหมดครับคนดูว่าจริงๆอะถ้า boost อะ
ผมว่าพี่เรียนอีกคนนึงที่เดินมาหาหนูกับพี่ไปตีพี่
ใช่
ได้ไง
ใช่ครับมันคือการเปลี่ยนเป้า
เปลี่ยนยังไงอะหนูไม่เข้าใจอะ
เลข91 มันก็ไหวแล้วอย่างเงี้ยรอบแรกเจอใครนะเจอโอเวอร์โอ้ย
อื้อหือสบาย
ยิงไปนัดหนึ่งโดนสวนมา9 นัด
อืมสบาย เขากี่กระบอกแล้วน่ะ
โอ้ยเขาสิบครับโอเวอร์ว่าไง
บิลลี่ ตี้เราหายว่ะพี่
ไม่หายอยู่
หายวินนี่หาย
มันก็ เห็นว่ามันจะลงแข่งอีสปอร์ตมั้งพี่เจอเออพี่เจอเมื่อคืนมันพี่เจอมันใน
ใช่เหรอ
boxing อยู่
แล้วคือยังไงจะทำบ้านแตกไปแล้วเหรอ
โอ้ยยากครับบ้านผมอะ
อ้าว
ยากครับบ้านผมอะผมบอกให้อย่าบ้านผมแข็งโป๊กเลยอะ
มีเวลาฟาร์มสคัมเหรอเนี่ย
มี
โอ้
ผมฟาร์ม GTA ช่วงเย็นจนถึงประมาณ4-5 ทุ่มแล้วก็ฟาร์ม SCUM ถึงเช้าแล้วก็นอนแล้วก็เป็นเงี้ยทุกวันทุกวัน
โอ้โห
แต่มีเมื่อคืนนะฟาร์ม GTA จนตี 5นั่งงัดบ้านให้น้องเอ๋ยอยู่อะเฮ้ย แล้วได้มาตัวหนึ่งตีแตกโคตรฉุนเลยเมื่อคืนนะ
อันนี้ใครงัดมาได้เนี่ย
พี่หลงครับพี่หลง แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งงัดได้มาอีกตัวหนึ่ง
สมมุติว่าพอมีคนสับก็ไปถมกันงัดอย่างนี้ใช่ไหม
อืมจริงๆคือมันเป็นงานที่ทำเรื่อยๆงัดร้านมันวนงัดตลอดแล้วจะดองกุญแจไว้เยอะแล้วก็งัดบ้านทีเดียว แต่ของน้องเอ๋ยมันเป็นงานรีบไงเพราะว่าไม่มีซีเก็บไว้เลยเพราะเอาไปขึ้นปืนให้เพื่อนหมดแล้ว เพราะปืนหายไป 4-5 กระบอกไง
อ๋อ อันนี้ถ้าใครมาสั่งต่อนี้ก็ต้องรอใช่ไหม
ใช่ครับแต่ตอนนี้มีซีอยู่ตัวหนึ่งแต่ตีแตกหรือเอ้ยตีติดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อถ้าแก๊งไหนไปหาเองได้ก็โชคดีถ้าไม่ได้โดนจับได้ถูกไหม
ถูกครับ จะมีเวสลี่เนี่ยเวสลี่เขาซื้อไปกระบอกหนึ่งจากโรดี้โรดี้ที่เขาอยู่มอรินแล้วเขาย้ายไปอ่ะแต่เมื่อวานตอนเจอเขาเล่นอดับเขามีสองกระบอก พี่เฉินบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นน็อต
อ่าฮะ โอ้โห
หยอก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 
อ่ะถ้าไม่ ถ้าสมมติไอ้สมมติถ้าผมโดนอุ้มใช่ปะปืนมันจะหายเป็นอะไรอ่ะหายไปเลย
อืม เป็นน็อตครับเป็นน็อต คือมันจะสุ่ม
แล้วก็ไปต้องไปตีขึ้นสกรูใหม่เหรอ
มันจะสุ่มว่าคืออย่างโอเวอร์เนี่ยเขาปืนหายใช่ป่ะแต่เขาสุ่มได้สกรูหกตัวเลย ไม่ใช่สกรูเขาได้สกรูสามตัวแล้วก็ได้ trigger guard อะที่มันไม่รวมสปริงกับ
คือมันจะสุ่มได้อะไรปืนแทนอ่ะ
front sight อะ อ่าใช่มันจะสุ่มได้อะไรปืนแทนอยู่ที่ว่าเราจะโชคดีได้แค่ไหนได้คืนแค่ไหนแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดแบบจะให้แข่งกันในแก๊งต้องมีสักสี่กระบอกครับขั้นต่ำ ถ้าเกิดในกรณีที่แก๊งเกิน20คนขึ้นไปนะต้องมีสี่กระบอก
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะปืนมันมีเยอะมีเยอะก็เป็นข้อเสียครับ มีน้อยก็เป็นข้อเสียเหมือนกัน ต้องมีพอดี4 ถึง 5กำลังดี อย่างพวกผมเนี่ยมันมี30ไง6 7กระบอก7 8กระบอกได้อะ
อะยูฟ่าได้ยินแล้วเนี่ย
สนใจไหมลูกเขย
อืมเป็นไง
ช่วงนี้มีปัญหาอยู่เด็
อีกอาทิตย์หน้าละสกูราคาขึ้นนะอันนี้บอกก่อนพี่เฉินบอกมาแล้ว ให้กระบอกน้องเอ๋ยเป็นกระบอกสุดท้ายราคา4.5 ล้าน
โอ้โห
เพราะตอนแรกคุยกันไว้ตอนแรกเขาจะให้ขึ้นราคาเลยแต่ว่า ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดตกลงไปแล้วคือตกลงไปแล้วครับไม่อยากเปลี่ยน
จะอัพเป็นเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะ6 ล้านครับน่าจะ6 ล้านตัว2
โอ้โห
ล้านในกรณีที่แล้วนะ มันหายากอ่ะคือ ไม่รู้เขาปรับ drop ไหมแต่รู้สึกว่ามันยากมากอ่ะเพราะว่าวานงัด11หลังอ่ะออกตัวเดียวเองนะเว้ย
ปกติ11หลังต้องกี่ตัว
ตอนนั้นงัดกับพี่หลงออกทุกหลังเลยครับออกต้องมี A B C ต้องมีติดมาสักตัวหนึ่งอ่ะแล้ววาน11หลังออกตัวเดียวเอง
6 ล้านมาดูน่าเกลียดไปเปล่า
อะไรนะ
6 ล้านมาดูน่าเกลียดไป
น่าเกลียดไปเหรอ
10ไป เออมันจะได้ดูแพงหน่อยปะ
มันจะได้มีคุณค่า
เออผมจะได้เก็บไว้ในตู้แบบสง่างาม
ไม่มีใครมาตี MM หรอกเชื่อผมดิ